OnePlus 12 ได้รับการอัปเดต Android 16 แล้ว กับ OxygenOS 16 ที่มาพร้อมกับการปรับปรุงและฟีเจอร์ใหม่ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 OnePlus 12 ได้รับการอัปเดต Android 16 ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ OxygenOS 16 ซึ่งเป็นการอัปเกรดจาก Android 16 ที่มอบประสบการณ์ใหม่ ให้กับผู้ใช้ OnePlus 12 การอัปเดตนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ และการปรับปรุงที่ทำให้การใช้งานเกม และการเล่นเกมของผู้ใช้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การอัปเดตนี้มีชื่อว่า CPH 2573 16 0.0 201 X01 และมีรายละเอียดการเปลี่ยนแปลง changelog ที่อธิบายถึงการปรับปรุง และฟีเจอร์ใหม่ที่มาพร้อมกับการอัปเดตนี้ การอัปเดต Android 16 จะช่วยให้ผู้ใช้ OnePlus 12 ได้รับประสบการณ์ในการใช้งานเกมที่ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การอัปเดตนี้จะทำให้การเล่นเกมของผู้ใช้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถเล่นเกมที่ต้องการได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ที่น่าสนใจคือการอัปเดตนี้ไม่ได้มอบประสบการณ์เหมือนกันให้กับทุกคนมีบางคนเผชิญปัญหากับการอัปเดต และมีการแสดงความคิดเห็นว่าการอัปเดตนี้ไม่ได้ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมของพวกเขาดีขึ้น แต่มีบางคนก็พบว่าการอัปเดตนี้ช่วยให้การเล่นเกมของพวกเขามีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อมูลเพิ่มเติม GSM Arena https://www.gsmarena.com/oneplus12/android16_date-new-70190.php วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 Tags อัปเดต Android 16 อัปเดตระบบปฏิบัติการ OxygenOS 16 ประสบการณ์ในการเล่นเกม 7 พฤศจิกายน 2025 5 พฤศจิกายน 2025 3 พฤศจิกายน 2025 31 ตุลาคม 2025 30 ตุลาคม 2025